สวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้เรามาเจอกันที่ครัวอิ่มอร่อยแล้วนะคะวันนี้ครัวอิ่มอร่อยจะชวนเสนอทำเมนูแกงเห็ดรวมพี่น้อง วันนี้เราจะแกงเห็ดนี่พี่น้องเห็ดซิเมเห็ดซิเมจิเห็ดรวมมีทั้งสีขาวสีน้ำตาลแล้วก็จะมีเห็ดฟางด้วย เห็ดซิเมจิเห็ดฟางเราจะแกงแบบบ้านๆเราบ้านนอกเราเลยพี่น้องจะได้อร่อยดีแล้วก็เราจะใส่ใบนี้ด้วยพี่น้องรู้จักไหมคะเนี่ย ใบผักติ้ว เนี่ยอร่อยเวอร์อร่อยแซ่บมากพี่น้องท่านใดไม่เคยลองกินลองไปทำนะแกงใส่เห็ดแซ่บเวอร์ใบผักติ้ว แล้วก็จะมีนี่บวบค่ะบวบเหลี่ยมหั่นซอย ส่วนผสมของเรานะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ผักอีตูใบมะแดงลัก ส่วนผสมของเรานะคะ น้ำย่านาง ค่ะพี่น้องเรามาลงมือทำกันเลย แล้วไม่เราช้ายังไม่ได้กินข้าวเช้าด้วยนะคะเพราะว่าทำงานในครัวเป็นลูกจ้างเขาอย่างว่าแหละพี่น้อง ยังไม่ได้กินข้าวเช้าเราเปิดไฟเตรียมตัวเลยพี่น้อง แล้วแต่ลูกค้าเยอะน้อยตามกำลังของวันจ้ะถึงจะได้กินข้าว จ้ะใส่เลยนะคะ เสียดายน้ำมัน เสียดายยะนางขยี้ขยี้เอาพี่น้องเพราะว่ามันไม่ได้เยอะไม่ได้ตำไม่ได้ปั่นนะใช้มือขยี้ขยี้เอาแบบลูกทุ่งลูกทุ่งบ้านบ้านเรานี่ เราตั้งมันไว้ตรงนี้เราจะมาดูตรงนี้อ่ะส่วนผสมของเราเราจะเอาแบบบ้านๆจริงๆพี่น้อง หอมเราจะใช้หอมแดงสัก หกเจ็ดหัวหัวเล็ก กระเทียมสัก เจ็ดแปดกลีบ พริกในนี้เผ็ดนะคะนะ เจ็ดแปดลูก ตะไคร้ตะไคร้เราจะไม่ตำนะพี่น้องเราจะเอาแบบบ้านๆของเราเลย นี่เราจะทุบเลย ทุบ เราจะหั่นเอาลงไปอย่างนี้แหละเอาลง นี่ก็แซ่บเวอร์แล้วนะพี่น้อง อันนี้เราเอาใส่ลงไปกระทะก่อนอันนี้เราจะมาตำพริกแกงกันพี่น้อง อันนี้เราก็จะตำหยาบๆนะคะตำหยาบๆโทษทีเสียงดังไปหน่อยพี่น้อง อันนี้เราหั่นอีก ใส่มันเข้าไปเลย น้ำล้างครกใส่เข้าไปนะคะพี่น้อง ปรุงเลยค่ะผงนัวไม่กินไม่ต้องใส่นะพี่น้องหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำปลา หนึ่งช้อนโต๊ะ เครื่องปรุงเราไม่มีอะไรมากมาย น้ำปลาร้าเด้อค่ะน้ำปลาร้า นัวหลายใส่หลายนัวน้อยใส่น้อย เอาบวบลงก่อนเด้อบวบสุกที่หลังเฮ็ดพี่น้องบวบ เห็ดพี่น้องใส่เห็ดลงไป ผักติ้วเด้อค่ะใส่หลายโพดแซ่บใส่หลายแซ่บหลาย ตามด้วยผักอีตู ใบแมลงลัก เสร็จเรียบร้อย น้องเด้อ น้องเมนูที่โปรดปรานเมนูที่แซ่บกินได้ทุกมื้อทุกเวลาแกงเห็ดแกงหน่อไม้ บ่เบื่อพี่น้อง มาซิมน้ำกันเด้อ ผักติ้วมันจะเปรี้ยวๆหน่อยๆเด้อพี่น้องเด้อถ้าใส่ถ้ามากหลายก็ใส่หลายมากน้อยก็ใส่น้อยแล้วแต่ แต่คนทำชอบเปรี้ยว ชอบเปรี้ยวและชอบถึงปลาแดกพี่น้องมากมากกินกันเด้อมา เห็ดกินยังไงก็ไม่อ้วนพี่น้องแซ่บเวอร์ เป็นอาหารสุขภาพไม่อ้วนสำหรับคนลดหุ่น ใส่เห็ดใส่ บวบใส่ผักติ้ว กิน เปล่าๆไม่ใส่ข้าวก็ได้อร่อยนะคะแต่ถ้า อย่างคนทำในข้าวเป็นกระมังจ้ะ ชอบมากๆถ้าเมนูนี้อย่าลืมเอาไปทำกินกันในครัวนะพี่น้องนะเอาไปทำแบ่งปันสูตรในครัวไม่รู้จะทำอะไรกินคิดอะไรไม่ออกแกงเห็ดเลยเห็ดหาซื้อง่ายเห็ดซิเมจินี่ก็แพ็คละสิบสองสิบสามบาทเห็ดฟางแพงหน่อย เห็ดเห็ดฟางสองขีดห้าสิบบาทวันนี้ซื้อมาบวบบวบสิบห้าบาท ใบตู่ห้าบาทเมนูนี้ก็ไม่ถูกไม่แพงผ่านไปได้สองสามมื้อพี่น้อง อย่าอย่าลืมนะคะถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องอิ่มอร่อย Channel อีกด้วยนะคะเราเจอกันคลิปหน้านะคะคลิปนี้แค่นี้วันนี้นะคะสวัสดีค่ะอย่าลืมเอาไปแกงกินทำกินนะคะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะ